สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุคนมากค่ะมา วันนี้สิพาพี่น้องมากินขนมจีนซาวน้ำปลาร้านะคะ เอาโอ้ขนมจีนเลยพี่น้อง โคตรโผมาก วันนี้กินอ่าเส้น อวบใหญ่นะคะ โอ้ บ่หมดอย่าว่ากันได้พี่น้องมันมันเยอะมากเลยนะคะนี่ถ้านี่หมดได้นี่สาวมาให้พี่น้อง พอเป็นพิธีซื่อๆโอ้หลายแท้เบิ่งพี่น้อง เส้นยาวเส้นเหนียวนุ่มดีค่ะขนาดจ้ะนี่ เส้นอวบใหญ่นะคะนี่เอานี่พี่น้องเนาะซ้ำนี่เนาะ แล้วก็ น้ำซาวปลาร้านะคะหอมๆพี่น้องข้นๆเอ้ย เจ้านะ อืม ซาวค่ะพี่ หอมห่วยห่วยค่ะขนาดจ้ะ เพีย ซาวพี่น้องเมืองเลย ใส่พี่น้องเม็ดกระถิน เอาใส่แบบโคตรโพเลยนะคะ กะหล่ำซอยพี่น้อง ถั่วฝักยาวจ้ะ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกัน เอาละเด้อค่ะ อืม อืม แซ่บ อืม พี่น้องแซ่บ ซาแบบ ข้นๆหอมๆนะคะ ผักบุ้งพี่น้อง ไปสิไปเก็บมาให้อยู่หน้าพี่น้อง อืมมึงอะเส้น อืม แซ่บพี่น้อง ทั้งมือทั้งช้อน หาตัวซอย คือสิกินบ่หมดดอก ใส่โผดโพเกินเหตุ เห็นวิซี่อยู่แบบแบบพี่น้อง อันเดวิซี่ มากินข้าวกับปุ่นแล้วล่ะมาเร็วๆ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ รอฉันก่อนนะ
มีเต็มเป้
มันจะพลาดไม่ได้นะ
เขาถูกบาทด้วยล่ะ
ฉันก็น้ำลายเหนื่อยมันอยู่
ของหมักเธอดิ
อุ๊บเอาทีไหม เดี๋ยวนะ
อาจจะแคบหน่อยนะคะ
โอเคอือฮึ
อืมนั่งเดี๋ยวบ่ล่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะยับอ่ะยับไหม อย่ามาทำให้ตัวเล็กที่สุด
สวัสดีนะคะ
หลานค่ะพี่น้อง พี่น้องสงสัยว่า
ยาวได้บัดนี้
เป็นหยังกันเป็นพี่น้องกันค่ะ
อืมอีสายตีเนี่ย
อืม
มึงเนี่ย
ใช่ อีกขวาก็ได้ล่ะ
หอมมาก
ว่าแสบจะนี่เธอตกหัวฉันเลย
อืม
แสบมาก ไม่อยู่ว่าตกหัวก่อน <laughs> กีกากขึ้นหัว
อืมนัว ดีน้ำริมจะนาย
คักบ่
เลิศ อืม
นั่งมากินเส้นค่ะพี่น้อง
อืม โอ้เพีย เพียไปจะมา
อืมใช่ ฉันกินแน่เลยฉันกินหอดเธอ มึงอะ
อืม
คนๆแซ่บๆ
สารคามกันเองนะพี่น้องไม่ต้องเก่งใส่กัน
เฮียนเดียวกันพี่น้อง กินข้าวหมอเดียวกัน กินกินหมอแกงกับแกงเดียวกัน ซ้อนกับซ้อนเดียวกันพี่น้อง บ่ถือค่ะแต่ว่าถ้าออกไปนอก ร้านอาหารนั่นสิก็ผู้อื่นก็ถืออยู่ค่ะ
อืม อืมสะอ่อนบ่สินนะง่ายมาก
ไม่มูกินหรอแซ่บ นั่น แซ่บหลายจนลืมขายของพี่น้องเอ้ย อืม เนี่ย เส้นขนมจีนแป้งสดไม่ใส่สารกันบูดนะคะตากด้วยแดดธรรมชาติด้วยค่ะพี่น้องจ๊ะเป็นแป้งสดนะคะอันนี้เส้นใหญ่ด้วยค่ะของหลายจะมีเส้นกลางกับเส้นอวบใหญ่ด้วยค่ะพี่น้องโปรโมชั่นพิเศษนะคะพี่น้องจ๊ะ ซื้อสามห่อแถมหนึ่งห่อหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินนะคะแล้วก็ น้ำเศร้าปลาร้านี่ค่ะพี่น้องจ๊ะทำง่ายมากเลยนะคะมีปลาร้าหอมๆนัวๆนะคะปลาร้าอิล่าพากินนะคะโปรโมชั่นสามแถมหนึ่ง ส่งฟรีสองร้อยหกสิบเก้าบาทเช่นกันด้วยค่ะพี่น้องจ๊ะ โปรที่พี่น้องเรียกร้องมาก แซ่บ แซ่บกับคุณเทพยากหรอกค่ะ ใส่น้ำเปล่าน้ำสะอาดน้ำเปล่าสามร้อยมิลลิลิตรนะคะพี่น้องแล้วก็น้ำปลาร้านะคะใส่สามทัพพีทัพพีหน่อยทัพพีกลางๆท่าเนี่ยพี่น้องนะคะแล้วก็ ข้าวคั่ว จากสามบวงสามสามสามส่วนบวงห่อพี่น้องจ๋าน้ำตาลถ้าชอบนะคะผงนัวถ้าชอบได้พี่น้องแล้วก็น้ำปลานะคะ คนๆเห็นมันเข้ากันแล้วก็เหมือนกวนนะคะ กวนให้มันเหนียวหนืดๆนิดนึงแล้วก็ใส่ใบมะกรูดแซ่บเลยพี่น้อง
แซ่บเวอร์
อืม
ทุกขายขายไปเด้อ
อืม ฉันจะจอบได้ช่วงขายของนี่แหละ
นัวๆไปเลยแม่
อืม แซ่บ ไม่ขาดสักนิดเลยนะคะหอม ใส่ใบมะกรูดนิดหน่อยว้าย กินให้หมด คือเก็บพร้อมกัน อืม ป้าเสร็จไหม
อ่อน
ผู้ใดกินผู้ใดก็สะออนสินน้ำเด้อค่ะซื้อไปเนี่ยขายดีเติบ อืม
ความนัวบ่ปานนี้ผู้ใด
ใช่ค่ะ อืม แบบ
ตัดสินเขาไหม <laughs> ฉันบอกแล้วนะฉันเป็นคนชอบมากเส้นขนมจีนมัน เลิศอะแม่มันนัวเข้ากันเลยกับน้ำปลาร้า
น่ามากินเส้นกินเส้นแซ่บพี่น้อง เส้นมาโลนึง หายไปในพริบตา เพิ่นว่าคนกินเส้นแซ่บ อืม เราพักมาอย่างบุญ เอามาเราบ่กินข่อยก็เดือด
เอา
แซ่บ
ขอคำสุดท้ายอยู่ด้วยจ้ะพี่น้อง <coughs> ไม่เปื่อนไปล้างถ้วย <laughs>
น้ำซ้ำเหลืออยู่อ่ะปุ่น ไปเก็บไปให้อยู่
โอเค มีลูกบอกลูก ไม่หลานบอกหลาน
อืม
จัดเลย
แซ่บ
แซ่บเบอร์ แค่นี้นะคะขอบคุณนะคะที่เรียก <laughs> บ๊ายบาย
บ่เอิญไม่ได้หรอกเพราะฉันกินไม่หมด <laughs> แซ่บพี่น้อง ของมักนางเห็นนางต้องเอิญมากิน อืม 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 เหลือแต่เครื่องเหลือแต่ผักนี่แหละเดี๋ยวสิไปซ่าขอบปุ่นนางโจยกับเล่าอีกกับยายปุ๋ย อืม เหลือสแมนแตน เด้อพี่น้องเด้อ อยากแซ่บเนี่ย จัดเลย คุณดูค่ะ หอมนัวมากนะคะใครสนใจอยากจะลองกินขนมจีนแป้งสดของอีหลาเมืองแล้วก็น้ำปลาร้านะคะการันตีได้ค่ะขายดิบขายดีลูกค้าซื้อประจำนะคะแล้วก็บอกต่อซื้อซ้ำเรื่อยๆนะคะพี่น้องสินค้าขายดีติดอันดับเพจแล้วก็ Shopee นะคะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้อีหลาพากินไปแล้วสวัสดีจ้า